สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเช็ครถครับ อันนี้ก็ถอดไปก็เจอเลยแหละครับ <coughs> ลูกปืนสกรูสองครับ ลูกปืนลำเลียงข้าว ลาโลกเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากเอ่อ เจอแต่นาน้ำครับ เจอแต่นาน้ำเล่นแต่กับขี้ตมขี้โคลน อายุการใช้งานมันก็จะไปไวหน่อย อันนี้ผมเบิกศูนย์ครับ ลูกปืนภายในทุกชิ้นผมเบิกศูนย์หมดครับ แพงกว่านิดหน่อย แต่จบกว่าครับ ลูกปืนนี้จะหาซื้อยากหน่อยในท้องตลาด หกศูนย์ศูนย์ห้า เพราะว่า หกศูนย์ศูนย์ห้า ในตลาดมันจะเป็นแบบไม่มีปลอกครับ แต่ตัวที่ ดี ซี เก้าสาม มันใช้มันมีปลอก <coughs> ไหนมันเป็นอะไรละ เนี่ยครับ ถอดออกมาก็ต้องใช้แปรงครับ ทำความสะอาด ทำความสะอาดบุกเศษสนิมเศษอะไร เห็นไหมสนิมมันกินเนี่ยมันเป็นตามด อันนี้น่าจะได้แค่ฤดูกาลเดียวอะ ปีหน้าก็ต้องเปลี่ยนออกก็แล้ว เป็นตามดครับ มันอยู่ได้ไม่นานหรอก ถ้าเป็นตามดละ หกศูนย์ศูนย์ห้า จะ จะไม่มีปลอกครับ ถ้าเป็นในท้องตลาดนะ ไปหาดูหลายร้านละ สุดท้ายก็ไปเอาในศูนย์ครับ ตับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเองครับ ใช้ของศูนย์แหละ ชัวร์กว่า อันนี้ก็ถอดเปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนอะไรเสร็จแล้ว ก็เหลือขั้นตอนประกอบครับ อันนี้ก็ทาจาระบีไป ให้เอ่อ ให้ชุดดอกจอกมัน มันลื่น อันนี้ก็จะใส่เข้าไปครับ ไปเลย บางอย่างเราทำเองได้ครับ เราก็ทำเอง แต่ส่วนมากทั้งคันผมก็ทำเองทั้งคันแหละ ยกเว้นอะไรครับ ต้องซื้อเขา เคาะก็เคาะให้มันโดนขอบลูกปืนนะครับ ไม่ใช่ไปเคาะเอาซีล นี่ครับ เคาะแล้วก็ ล้วงล้วงขยับดู บางทีเฟืองมันไปขบกันไว้ มันเลยไม่เข้า โอเคครับ เข้าแล้ว ทีนี้ก็ใส่กิ๊บครับ อ๋อ กิ๊บไปทิ้งไปไหนแล้ว เออ ทำเองคนเดียวก็กิ๊บหาย นี่ครับ กิ๊บสองข้างครับ สองตัว มี มีข้างนี้กับอีกข้างนี้ครับ มีสองข้าง นี่นะครับ เป็นชุดตัวนี้ตัวเอาข้าวขึ้นถัง เดี๋ยวรื้อตัวนี้เสร็จก็จะรื้อตัวนี้ครับเนี่ยสกรู สกรูหนึ่งก็ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ สกรูหนึ่งก็ มีขยับได้นิดหน่อยครับ อืม ตัวนี้จะขยับเยอะหน่อยเพราะว่า เพราะว่ามันหลายต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกต่อ มันมันออกจากเนี้ย มานี่แล้วก็วิ่งลงล่าง แล้วก็เข้านี่แล้วก็โค้งขึ้นบนอีก เดี๋ยวปีนี้ต้องรื้อรื้อลูกปืนทุกตัวครับส่วนเอ่อ ส่วนข้างใน ชุด ชุดตะแกรง ตะแกรงเนี่ยลูกปืนตรงเนี้ยข้างๆข้างในอ่ะ สองข้างก็เปลี่ยนแล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็ถอดซีลออก หยอดจาระบีครับ ถอดซีลออกหยอดจาระบี ตัวไหนที่แกะซีลหยอดจาระบีได้ก็ก็แกะครับตัวไหนที่มันเขย่าดูแล้วมัน มันเป็นสั่นๆก็ควรเปลี่ยนออกครับมันเป็นตาหมด อันนี้ก็ยังลื่นอยู่ครับ อันนี้ยังลื่นอยู่ ตัวนี้ยังเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนครับส่วนตะแกรงตะแกรงเอ่อปีกข้าง ตะแกรงร่อนผมเปลี่ยนทุกปีครับ เนื่องจากค่อนข้างจะใช้งานหนักพอสมควร วันนี้ก็น่าจะได้แค่นี้ครับ น่าจะได้แค่ลูกปืน ลูกปืนสกรูสกรูหนึ่งสกรูสอง ส่วนช่วงล่าง ช่วงล่างก็ต้องถอดแท็กครับ ถอดแท็ก ถอดแท็กเช็คดูล้อนำ ถ้าเราไม่ถอดเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าล้อนำมันแน่นหรือไม่แน่น ถ้าเรายกไม่แรงเราจะดูได้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวส่วนตัวหน้าก็ดูไม่ได้ตัวหน้าแท็กจะดึงไว้ ตัวบนเราก็เช็คไม่ได้ครับ ถ้าเราไม่ถอดแท็ก ส่วนรายละเอียดปีนี้ที่ผมจะเปลี่ยนก็ มีโซ่ลำเลียง โซ่ลำเลียงจะใช้เป็นเบอร์ใหญ่ครับ ส่วนโซ่ข้างตัวนี้ก็ ต้องตัด ตัดออกไหมมันยาว มันยืด เออเหมือนเหมือนยังไม่ได้ล้างเลย เอ้ยยางรั่วแล้วครับ อืม เข้าปีที่สามครับรถตอนนี้เพิ่งได้ก็หกร้อยชั่วโมง สภาพล้างยังไงก็ไม่สะอาดครับไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ล้างยังไงเม็ดข้าวก็ไม่หมดนะรถเกี่ยวเนี่ย ปีนี้ก็จะทำคอใหม่ครับ รู้สึกว่ายกคอแล้วมันไม่ค่อยจบ ผมจะทำคอใหม่ทำคอสปริงนั่นแหละ แต่ยังไม่เปิดกว้างครับ ปรับ ใช้โช้คมอไซค์ดีไหมนะ <laughs> ใส่โช้คแก๊สเลยดีไหม <laughs> ส่วนแท็กฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ต้องยก ใช้แม่แรงยก แล้วก็ค้ำไว้ ถอดแท็ก ถอดอะไรออกให้หมด เช็ค ส่วนสกี สกีก็น่าจะได้สลับครับ เอาสลับชุด ชุดฝั่งเนี้ยไปไว้ฝั่งนู้น เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะสลับได้ไหม ว่าแต่ละตัว mark มันไม่ไม่เหมือนกัน ส่วนสายพาน สายพานตัวเดินเปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนไปเมื่อห้าร้อยชั่วโมง อ่ะเนี่ย ตอนนี้ผมขยายปากไว้ที่สองเมตรห้าครับ สายพานยังเดิมครับ คอก็เดิม ยังไม่ขาดนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คนที่เขาเกี่ยวขาดนี่เขาตั้งกันยังไงทำไมมันขาดดีจังเลย ผมเกี่ยวยังไม่เคยขาดเลย เดิมๆเลยเนี่ย เป็นสายพานร่องซีครับ เดิมโรงงาน ส่วนราว ราวก็ เดี๋ยวดูก่อน มีงบไหม จะใส่เป็นราวแบนครับ ราวแบนมันจะ มันจะเข้าไป เข้าไป เข้าไปลึกกว่านี้ มันจะไม่ออกมาเยอะเงี้ย มันจะเข้าไปข้างในอีก แล้วมันจะรับ รับต้นข้าวได้เยอะกว่า ผมว่าแบบนั้นจบกว่า ดีกว่ายกฝาตู้ครับ ยกฝาตู้มันก็ มันก็เบาแค่ฝาครับ แต่มันก็ยังมันหนักตะแกรงเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นสูตรประหยัดงบก็ประมาณนั้นแหละ ยกแค่ฝาตู้ แต่ถ้าเปลี่ยนราวมันก็ หลายพันอยู่นะ ส่วนมีอะไรสึกหรอไปบ้าง ภายนอกก็ มี มีฝาข้างนี่ครับ อาจารย์ปิ๊กจัดให้ <coughs> ปีที่แล้วอาจารย์ปิ๊กเอาไปจัดให้ครับ เอาไปใส่กับต้นไม้ เนี่ย บุบเลย ตอนนี้ก็ผมก็ดัดออก เคาะออกแล้วก็โป๊สีใหม่ครับ โป๊สีใหม่ยังไม่ได้ขัดเลยเนี่ย โป๊ใหม่ก็ต้องขัด ขัดแล้วก็ลงสีใหม่ โอ้เสียของเลย ส่วนอุ้มผมใช้อุ้มเป็นของร้อยห้าครับ ติ๊กเกอร์เป็นของร้อยห้าเลย เป็นรถลูกครึ่งครับ <laughs> ปากเท่าเก้าห้า ตู้แอร์ปลอม ถังก็ร้อยห้า ไม่มีอะไรตรงรุ่นสักอย่างเลยครับ <laughs> รถปลอม ส่วนแอร์ก็ยังเย็นอยู่ครับ ถ้าระบบแอร์ทำถ้าเราทำผ่านมันก็อยู่ได้หลายปีครับ ถ้าเราทำแล้วมันมีจุดรั่วแป๊บๆมันก็ไม่เย็น อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบรถก่อน เดี๋ยวเปิดเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวเอามาให้ดูครับ อืม เปิดเจอตรงไหนพังอีก เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูเลยกัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม